สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนสวย มื้อนี้กะพักหลกกล้าเนาะพี่น้อง พักจากการดำนา เป็นมื้อหลกกล้ามื้อนี้ แต่ว่าตื่นมากะ โอ้ ถนนหนทางปะเลดเปดปาดเปื้อเปื้อนเนาะพี่น้อง สาวแพงว่าสิเข้าเมืองไปหาซื้อของ แต่ว่าสาวแพงกะรอให้ทางก้ามก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ ผู้ ย่านรถจะเหลือกเปือกเปียก ผู้ อู้ เจ้าพี่น้อง อันนี้นะบ้านสาวแพงกันจังซ้ำนี่ ทางไปสิซ้ำใดเนาะ พักผ่อนหลกกล้า มื้อนี้กะ เขาปะเมา เบาที่ แล้วก็ปะดำ สาวจ่อยเนาะ หลกกล้าถา แต่ว่ากล้าอยู่นาอะไรนะ หยุดหลกเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเค็มหลาย ดำใส่กะเปื่อยไปนำ แต่ว่าก่อนสิเข้าเมืองสาวแพงก็สิเอาหมากไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ก่อนพี่น้อง นี่เคยเฒ่าต่อยหมากเมื่อเช้านี่ เอาไปให้อันแม่ใหญ่ตั้งเนาะ กับสิไปจอบเบิ่ง ส่องเบิ่งแม่เฒ่ามั่งก่อนเนาะ แม่เฒ่า อันแม่เฒ่ามั่งเฒ่าเม่งก่อนเนาะพี่น้อง ก่อนสิเข้าเมืองเนาะ สาวแพงก็ไปหาหน่อไม้มาไว้ให้อันป้าดำป้าเมาไว้แกงตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง ลงไปหาอยู่สวนแต่ว่าบ่มีเนาะ บ่มีก็เลยอันแม่ใหญ่ตั้งก็เลยว่า มาเอาแม่อยู่กอแล้วว่ะ ก็เลยได้อยู่กอแม่ใหญ่ตั้งเนาะพี่น้อง แกงเที่ยงกินแซ่บๆ แต่ว่าสาวแพงก็สิย้อนเอาหมากไปให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง สร้างอยู่วัดก็เฮ็ดงานก็ปอกแป๊กปอกแป๊ก ใกล้สิแล้วแล้วแหละหลังคากันเนาะพี่น้อง สร้างเชื่อมอยู่จ้าจ้า เข้าเมืองไปหาซื้อของพี่น้องเอ้ย แต่ของก็เบิดหลายเลยแหละ แต่ว่าเมาดำนา คนมาซื้อหยังก็บ่ค่อยได้เนาะ พวกกับข้าวกับน้ำก็เบิด มีแต่แนวเบิด ว่าอันบ่ไปโลกาน้ำหมู่นะว่าสิเข้าเมืองไปซื้อของได้มื้อนี้นะ เฮานี่แหละ สบู่อีสาง
ตุ่มชูติ่มมา
สบู่คิงนะก็ได้เอามาแต่เฮงเลย
ทิ้งมันสิเช่าบ่
คิงเวียดนะ
ไปถามหลายเทื่อเลยเฮือนผู้บอกบ่มีบ่จักสิบู
คิงเวียดนะเด้ก่อนสีสมสีอะนะ
ยังอัน
เอาหมากดิบมาให้
มันชื่อว่าชุบโอเค
เอา
แก่
<laughs> ไอ้บอย ต่อยมือเช้านี่เพิ่นว่าสิต่อยได้มื้อเลย
มันยกอยู่บ่
สองแซง แซงหนึ่งก็ธรรมดาแซงหนึ่งบ่ดก
มึงจะไปใช้เลย
สิขึ้นไปหาแม่เฒ่ามั่งฮะ
มึงเข้าห้านเขาน่ะมึงทานให้ใช้ยาอยู่ สบู่ชุบจุ่มมาค่ะ
มันเป็นแนวใด
มันจุ่มขั้น
สบู่ตุ่มไปเลยก้อนใหญ่ๆกลมๆนะ
ไม่ได้ก็เอาขนาดมันเจ้าตุ่ม
มันบ่เศร้า
มีอะไรตอนน่ะ
กูพอเอาไงอีกนะพอเอาสบู่เข่ามา
เดี๋ยวหามาให้คือว่ามีอยู่ก้อน20,000นะเด้
นี่คือจับไปกับบ่ได้
ก้อน20,000น่ะนะมีตะกี้นะดีคัน
กูชื่อให้อีกอะไร12,000
อันสบู่เวียดเด้เจ้าว่าเจ้าหาเฮามาเลย สบู่คิงสบู่คิงตะกี้นั่น ขึ้นไปหาแม่เฒ่าก่อนบ่เห็นกันแต่เฮิง มาจอบตอนน่ะบัดนอน เอาพัก เอาพักเอายังมาให้บัดนอน
วันนี้ก็นอนแล้วหาบ่ทันหลับ
โอ้ยอยู่กับ ผู้เว้ย ตีก้นเด้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
เป็นจังได
ไข้แน่นาง
้ ลูกบ่ได้ลุกลงล่างเลย
หาก็กินข้าวได้เนี่ย
โอ้ยเมื่อย มันยังเจ็บในท้องบ่ เจ็บข้างนี่นะ
เจ็บอันนี้
โอ้ย เฮาก็ยังเจ็บไหมเฒ่าเอ้ย ไปหาหมอเบิดล้านซองหั่นนะเขาว่าลำไส้อยากอักเสบ
บาดมันเอานะ บาดมันตีขึ้นมา
โอ้ยคนจ่อยแท้แห้งกระจ่อยมึงดูโห จ่อย
มันปอกมันหลอกเลย แล้วก็โก้
โห จ่อยแท้ๆคนหุ่นดีแต่เก่ามาป่วยแห้งจ่อย
เก้ ท้อง โอ้ย
อีแม่ยังว่าป่วยงามเซยเราอึ้งลึงอยู่
คนบ่จอ
สั่งแต่ว่าเรื่องอีแม่นะ
แม่ตัวยังบางคนขาดเลือด
ไตบ่ทำงานเลย
ไตบ่ทำงาน
ไตวาย ถ้าแม่นว่าห่วยเราบ่เป็นนั่นนั่นเรางามเซย
ไหว
เมื่อยว่าแม่เฒ่า
เราบ่ได้เมื่อยธรรมดา
โอ้ยจ่อยแห้งแท้ๆกินยังได้แน่นี่
กินยังได้
ฮะ
กินยังได้
นี่สิเข้าเมืองนี่นะกินยังอยากยัง
เออกินยังบ่ได้ กินได้ตั้งแต่ต้มกบน้อย
ต้มกบน้อย มันมีอยู่บ่กบน้อยบ้านเฮา
ป้านนี่แม่บักเพชรได้มาให้แปดโตเขาก็มาแกงให้เช้า
อื
ไปคู่มือคู่มือ
ม กินลงไปแล้วมันเจ็บอยู่บ่หรือได
ขึ้นว่านนี่
เอาแนวหมักมาให้
ขึ้นว่านนี่นะเขาไปจูดต่อเขาได้ยังเฮ็ดให้อัน
อืม
แล้วมาเข้ามาขัวให้แล้วมาปอกกินกับข้าวหุงให้กินซองขากินจนอิ่มแหละ
อืม
ถามมามาตีขึ้นกินข้าวแรงกับประดับ
โอ้
ลูกต่อกระพีด
มันคือผิดเนาะ
จาก
ของบ่มีเลือดมียางกะ
ไอ้ขี้ดำๆมันน่ะไม่เท่ากะเกะทิ้งเบิด
อืมแน่น่ะแล้วมันแสบ
จูดถ้าสูจนว่ามันสิบ่ได้กินมันแค้นเป็นเสริมหนทางขนาดนั้น
อืม
ต้นคามอันหัวเทียงนะ <coughs> วางบักแทกไปนอนแล้วเขาก็ว่าเอากันพอว่าเอากันว่าพระเจ้าเขามานอนเขาว่าซะ
อืม
เขาอยากเขาหลักเอาไปกิน เขาไปจูด
นอนจำศีลอยู่ลงล่างบ่ได้เลยบัดนี้บัดอยากลงก็ลงบ่
ได้ค่ะมีผู้เอาลง
เออ
เขาบอกมีผู้เอาขึ้นเอาลงมาลงมาได้
ย่านตกเนาะเมื่อย
มันสั่นโทษๆเด็ก
เออสั่น
แบบว่า
บ่สั่นนะได้ผู้จอย คนจอยได้ให้จอย น้องเอ้ย
ก็คนน้อยแต่เก่า
มาตอนน่ะเอาพักมาให้นอน เฮาก็เล่นให้เดียวเฮาก็เมื่อเฮาก็ บ้านนี้ก็เมาดำไห้ดำหน้าก็บ่ได้มาเลย
แล้วอันนี้ก็ อุกปานะทงไต
อืม
ลงมือเห็ดมานำชามสอบให้เราเบิ่งคันให้
อืม
จ้า ที่ตวนอินกับท่านไทยพ่อเสร็จ
เออดำของไผเดียวนี่ตรวจอินนะ
บ่ได้ดำของไผ่
น้ำบ่มี
บ่มีนะ
คือกันชุมเฮาบัดดูดหวยวงหน้าหวยอ้อมเนาะ
ชูไปลงหน้าให้ใหญ่พุ่นก่อน
กะเบิดแล้วไม่เท่าเอ้ยหาคอกะเออกะถึกอยู่เด้เนี่ย
คุณน่ะยังกล้าตาปลายเลยสิจงเย็นให้อีตวน
อืม
กะมันอันได้เดือนปลายแหละคันพ้นบ่ตกอีเดือนนี่มันก็บ้างแม่นล่ะ
แม่นหั่นแหละ
แต่เฮากูแล้วมันสิบ่บ้าง
ล้างเขาพรรษานี่ ขั้นบอนพากันดำนี่ก็บ้างเลย
แต่ฝนตกมาพอได้ให้ลูกมาโลกไปพอได้เน็ตพอได้กิน
อ้าวพา FC พี่น้องมาเบิ่งมาชมมาเยี่ยมมายามแม่เฒ่าเนาะพี่น้อง บ่ได้เห็นดนเลย
โอ้ย
ครึ่งเดือนเป็นเดือนแล้วบ่จักนี่
อืม
มาเพิ่นตอนนั้นเพิ่นก็นอนเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายได้ถามบ่ได้เว้ากันเนาะพี่น้อง บัดนี้มีโอกาสเด้เสาแพงกัน อันจอบจอบลอยมาเนาะพี่น้องเขาปลาเมาเขาปลาดำอยู่ไหหน้าพวกเฮาก็ลอยมาตัว กะสั่นเขาสิว่ามึงนี่ยังบ่ไปไสอยู่เนาะว่าสิไป สิไปเมืองยังบ่ฮอดเมืองอยู่
ขึ้นเมืองบ่มัน
ขึ้นเมือง
ซื้อ
หมากไม้เด้กินอิหยังได้
อืม
กินลงไปแล้วมันเจ็บบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าบ่อยาก
มันเจ็บ
โอ้อยากอยู่ค่ะกินลงไปแล้วมันเจ็บ
แต่อมบางลำไยสองหน่วยยังผิด
เออ
อมกินแตะนะมันซื่อ
ป้าคือหอนแต่เหือเฮาได้ไหมเท่านี่เหือไหลผู้ออกอยู่ นี่เปิดก็นอน
ชอนกับพันบ่จูดน้ำมันกับพันแล้ว
เออ นอนจำศีลนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่นะนั่งจำศีลคนกายไปกายมาก็เอิ้นถาม
ไปไปไกลมากกับผู้ใดเคยเห็นหน้าก็เอิ้นใช่
<laughs>
ผู้ใดบ่เคยเห็นหน้าแล้วก็บ่เอิ้น
เออ
อยากไปอยากมาแล้ว
เพื่อแลเขาแล้วดำหน้าเพื่อแล้วยังได้สิได้ลงไปเล่นลางนำเนาะพี่น้อง มีคนพยุงเพิ่นเพิ่นจังลงได้ ไปซื้อของกลับมาเลยพี่น้อง ไปตั้งแต่11โมงครึ่งเนาะ ประมาณเที่ยงนี่แหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็3 โมงกว่าๆแล้วโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยอีหลาระวังเหยียบไข่แตกเด้อ เอ้าไข่คือซักกระเทียมลงนั่นน่ะนั่นน่ะ อีหลา ไข่คือเป็นนั่นนั่น
อย่าห้าแม่กระโดดขึ้นไป
แม่นซะบ่ อ้าว
มันก็มี
ดึงมันขึ้นมานะแม่
อย่าดึงผมไป
โอเคซ้ำนั่นละ ซื้อนมนะพี่น้อง นมน้องบอสกับเบิดกิน อย่าอาบน้ำแล้วนี่ ฮะ อาบน้ำแล้ว ยังอยู่ ยังบ่อาบน้ำอยู่ มาคุงพี่น้อง มาคุงก็ซื้อมาขายเนาะ ได้ขายดีช่วงนี้เขาอัน เขาดำหน้าเนาะ แหนมก็ได้ห่อเดียวสองของอยู่ตลาดก็มักขาดเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นอันนี้ขาดอยู่ นมก็ได้อันเดียว อันนี้กำลังปลาทู เออ เออถือจ้า ป๊าป๊าอยู่ไสลูก เอ้ย ป๊าป๊าอยู่ไส อีลา เอาพวกปลาทูนะลง คนลงลูก คนลง เอาพวกปลาถกปลาทูมาแพ็คเด้อ อีลาคนได้อยู่บ่ เศร้าเศร้าเศร้าพี่หิวมาปงพี่เออ หิวไว้ให้เอื้อย ฝนตกลิ้นมื้อเช้าเลยเนาะพี่น้องตอนนี้บัดแดดเลยเขาป่าเขามากินข้าวอยู่เลย เขาเห็ดหยังกิน
แกงใหม่แล้วบ่ ไปกับบ่เห็ดกินหายแล้วอ่ะ
ไปให้ว่าสิเห็ดกินหาย มาถ่ายเห็ดกินพอดีคำ เอาล่ะพี่น้องสาวแพงกับสิคออันคนเครื่องคนของบัดนี้ ปิดคลิปกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย สบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้อง